สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้อยู่ในเกม Mini World Creator นะ วันนี้เป็นครั้งแรกที่ผมตัดต่อ ผมจะตัดต่อแบบ original นะ ตัดต่อมือใหม่ เล่น map อะไรดี เล่น map นี้ดีกว่า โอ้ ผมเจอบ้านใครไม่รู้ ตอนนี้ผมกำลังจะเข้าบ้านเขา เข้าบ้านแบบดีๆไม่ได้ ต้องเข้าแบบ original แล้วก็ปิดบ้านแบบ original แน่ นี่คือความปลอดภัย 999999 ของบ้าน ระดับ 999 นี่ความปลอดภัย เห็นไหมคุณผู้ชมความ ไม่ปลอดภัยละ นี่คือความปลอดภัยระดับ 9999 ของบ้านของผม เราจะฆ่ามันไงนะ โอเค ผมไม่สนละ ผมสนแต่ การฆ่าหมาป่าอย่างเดียว ผมเกลียดหมาป่าแล้วก็การทำกับดักเลเซอร์ ผมเกลียด เนี่ย ผมว่าแบบอื่นน่าจะดีกว่านะ แบบแนวปลากลัวบ้าง ผมว่าผมเล่น1บล็อกดีกว่า1บล็อก มันไม่เห็นจะ1บล็อกเลย หรือว่าคนอื่นเขาเล่นไปแล้ว หายจาก1บล็อกกลายเป็น9ล้านบล็อก ผมเกลียด1บล็อก ออกมาดิ โอ้ยบ้านนี้ หมู่บ้านนี้ไม่สงบสุขอย่างที่ผมคิดเลย เอ้ยจะขุด โอ้แร่ไทเทเนียม จังหวะนี้ เขายืนนิ่งมานานแล้วไอ้ไข่ตีผม คนคนนี้เขายืนนิ่งมานานแล้วเขาได้โดนผม ตบลงเหวอ้าว หนี ผมหนีละอ่ะ มันเมื่อกี้มันแค่ภาพลวงตาคุณผู้ชมฮะ คนนี้เขายืนนิ่งมานานเอา เขาได้เดินแล้ว19 39 69 99ไปแล้วผมไม่ยุ่งกับเขาละ หมู่บ้านนี้เขาโหด ไม่เป็นไรผมจะทำให้เขาไม่โหดเอง นี่เขาจะไม่โหดแล้วถ้าเขาเดินมาหาผมไม่ได้ ไปละ นี่บ้านใครนะใครมันมาสร้างไว้แถวนี้ ตัดไม้ ตัดก็ไม่ได้ หมู่บ้านนี้สร้างมาเพื่อความสวยงามเท่านั้น หาเรื่องนะ หาเรื่องนะ กี่ใครตบฮะ นี่เนี่ย โอ้ มีให้ซื้อของด้วย ไม่ได้กินข้าวมาหลายวันแล้ว อร่อยเหลือเกิน เฮ้ยอย่ามาซื้อของแถวนี้ ไปหมู่บ้านไม่สงบสุข ไปละ ไม่สามารถจัดวางบล็อกได้อีก เฮ้ย แก้แค้นแก้แค้นแก้แค้น นี่คือ อ่างอาบน้ำของผมเท่านั้น นี่คือร้านค้าของผมเท่านั้น ห้ามยุ่ง ห้ามยุ่งห้ามยุ่ง ห้ามยุ่ง เล่นแมปอื่นละ แมปอะไรดีไม่มีหรอกแมปอะไรให้เล่นแล้ว เขามีต้อนรับเรา เขามีต้อนรับเรา เราต้องไปเล่นแมปอื่น แมปโรงเรียนยุค แมปแล้วฮะ ครับโรงเรียนยุค <laughs> ไม่ต้อนรับคุณครู คุณครูอะ <laughs> ตีเด็ก ตีเด็ก เอาเด็กกลายเป็นผู้ใหญ่ <laughs> พูดที่พรใช้ไรผมไม่ แม่ผมจะทำให้บ้านนี้เขาไม่สงบสุข ดูหน้าเขาสะก่อนเขาถือไก่ย่างคากิพิสดาร โรงเรียนร้อนย้อนยุค ฆ่าคน ฆ่าคน แบบโรงเรียนย้อนยุค ดูตูดเขาสะก่อนตูดงดงามมาก เหมือนตูดเขาแลบลิ้นอยู่เลย นั่นนะตูดเขาแลบลิ้น แมปอื่น แมปอะไรดีไม่มีแหละแมปอะไรน่าเล่นเลย โอเค แมปอะไรไม่รู้แต่ที่รู้คือเล่นไปเถอะ อู้ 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 นี่ผมมาเล่นอะไรเนี่ยแสง นี่ผมมาเล่นเก็บสอง แสงแดดอะเข้ามาซอมบี้ ฉันเชื่อใจนาย นายจะไม่ฆ่าคนอื่น 100% แต่ฉันจะฆ่านาย 100% เพื่อนนายเข้ามาไม่ได้งั้น เราจะไปละ ครบ วอลนัท วอลนัท เพื่อนซอมบี้นายไม่ได้กินอะไรมานานละเอาไป ซื้ออะไรดี แป๊บนึงเก็บตังค์ก่อน ซื้อพ่อค้า ซื้อเหยือกแตงโม แตงโมยิงมันลูกพ่อ นั่นแหละ ผมจะซื้ออะไรที่มัน OP กว่านี้ นี่ไงสิ่งที่ OP เขาเรียกกันว่า OP ไอคนที่อยู่ข้างบนนั่นคืออะไรอ่ะ ผมไปซื้อเมล็ดถั่วละ ดูหน้าเขาซะก่อนลุงจ้องหน้าผมดิ ลุง ทียิงลุงไม่ได้ด้วย ผมมีเงินตาไม่พอแล้ว ผมต้องการ เนี่ยเอามาอะไรกำแพงนี้จะเปิดสักทีอ่ะทำไม โอวตารผมเป็นแบบนี้ ไม่ อวตารผม อวตารผม นี่คืออวตารที่แท้จริง เฮ้ยปาดสิ ไอ้ ปาดนั่นแหละ ที่ มัน ก็เปิดได้แล้ว เย้ I do know. No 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 no. แน่ผมเป็นคนช่วยโลก คนช่วยโลก ผมไปละ ผมจะไม่อยู่ที่นี่อีกแล้ว ที่นี่มัน รันทด ทานตะวัน ทานตะวัน นี่ทานตะวันต้องมีปาก ดูดิสิปากของเขา ปากของเขาช่างงดงามเหลือเกิน ไปละ โอ้โหโหโหนักยิงไฟ ผมซื้อนักยิงไฟมาละ แล้วใครมันใช้ปืนอะไรนะ ผมจะช่วยโลกนี้เอาไว้ เขาจะไม่ลำบาก เพราะผมจะช่วยเขา เย้ผมช่วยเขาแล้วไปละ ไปครับคุณผู้ชม ไปครับคุณผู้ชมทำไมผมอยู่ในสภาพนี้วะ มันไม่เกี่ยวมันไม่ใช่สภาพผม มันไม่ใช่อวตารผม ไปกับทุกคน ไปกับทุกคนไปเลย ไปเลย ผมไปเลย เฮ้ยเดี๋ยว ก่อนจะไปผมขอมานี่ทำนี่ก่อน เล่นพิเลน เล่นพิเลน อะไรอะ ของบ้านสามารถเข้า เอาเฮ้ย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  เดี๋ยวผมจะไปละขอยิงไอ้นี่ให้เสร็จก่อน ผมยิงไม่ได้ ไปละบาย